Eternal beyond eternity.
ธรรมะ แปลว่า ธรรมชาติตามความเป็นจริง ไม่ว่าศาสนาใดก็ตาม ความจริงในจักรวาลมีหนึ่งเดียว หากเรารับทฤษฎี Big Bang ของนักวิทยาศาสตร์ เป็นจุดกำเนิดของทุกสรรพสิ่ง จักรวาลมีอายุกี่ล้าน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 ปีแล้ว ใครจะรู้ ตามหลักของพุทธศาสตร์ พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ผู้บรรลุธรรมสายปัญญา ต้องใช้เวลาบำเพ็ญบารมีถึง4อสงไขยกับอีกแสนกัป อันเป็นช่วงระยะเวลาที่ยาวนานเกินจินตนาการ ในบางตำราระบุคร่าวๆว่า 1 อสงไขยเท่ากับ 10 ยกกำลัง140 หรือเลข 1 ตามด้วย0 140 ตัว 0 6 ตัวคือ 1 ล้านปี 0 7 ตัวคือ 10 ล้านปี 1 กัปเท่ากับช่วงเวลาที่โลกธาตุในจักรวาลถือกำเนิดขึ้นแล้วดับไป แสนกัปก็เท่ากับจักรวาลเกิดแล้วดับนับแสนรอบ
ไอน์สไตน์ผู้ค้นพบสูตรพลังงานกล่าวว่า พลังงานไม่สามารถสร้างขึ้นใหม่ได้ ไม่มีใครทำลายมันได้ แต่พลังงานสามารถเปลี่ยนสภาวะจากรูปแบบหนึ่ง เป็นอีกรูปแบบหนึ่งได้ จิตวิญญาณของทุกสิ่งมีชีวิตก็เป็นพลังงาน ล้วนเป็น Eternal ไม่มีวันสิ้นสุด แต่เปลี่ยนสภาวะจากภพชาติหนึ่งที่หมดอายุขัย ไปจุติในอีกภพภูมิหนึ่งได้ การได้เกิดมาเป็นมนุษย์อย่างเรา เราเคยเวียนว่ายตายเกิดในวัฏจักรมาแล้วกี่ล้านล้านชาติ เคยต้องทนทุกข์ทรมานกับการเกิดแก่เจ็บตายมาแล้ว กี่ล้านล้านปีด้วยความขาดสติตื่นรู้ อดีตที่ผ่านไปมันยาวนานขนาดไหน อนาคตยังจะต้องอีกยาวไกลเท่าใด ก็ลองใช้จินตนาการ พิจารณาดู พระพุทธองค์เคยกล่าวไว้ว่าจำนวนพระพุทธเจ้าที่ได้มาจุติแล้ว มีมากเทียบเท่าจำนวนเม็ดทรายในท้องมหาสมุทร ความหมายของคำว่าเวลาในจักรวาลจึงไม่มีความหมาย จึงเป็น Eternal beyond Eternity.
พระพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ล้วนทรงตรัสรู้สิ่งเดียวกัน คืออริยสัจสี่ อริยสัจสี่ข้อแรกที่เริ่มด้วยทุกข์ คือการมีสัมมาทิฏฐิเห็นการเกิดเป็นทุกข์ ดังนั้นทางแห่งความพ้นทุกข์ในพระพุทธศาสนา คือการดับซึ่งการเกิดในวัฏฏะสงสาร ด้วยการทำดีละเว้นชั่วและทำจิตให้บริสุทธิ์ เพื่อปลดปล่อยจิตวิญญาณตนให้เป็นอิสระจากกิเลสตัณหา อิสระจากโลกธรรมทั้งหลาย เช่นลาภ ยศ สุข สรรเสริญ นั่นจึงจะเป็นอิสรภาพที่แท้จริง ยั่งยืน และถาวร มีพระสงฆ์ไทยชาวอังกฤษรูปหนึ่ง หลังจากสอนฆราวาสชาวต่างชาติวิธีทำกรรมฐาน แล้วท่านปิดท้ายเทศนาด้วยประโยคสั้นๆ ที่สะกิดใจ และเตือนสติว่า "Everything else is just a waste of time."
ก็ลองพิจารณาดูว่าสิ่งต่างๆ ที่มนุษย์แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน ถึงขนาดต้องฆ่าฟันกัน ทำลายล้างซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นความเจริญในด้านความรู้ วิวัฒนาการ เทคโนโลยี เศรษฐกิจ การค้า ความอยู่สุขสบาย เรียกตัวเองว่าเป็นชาวศรีวิไล ก้าวหน้าก้าวไกลกว่าใครๆ มันเป็นจริงอย่างที่ตนเชื่อไหม หรือเป็นเพียงภาพลวงตา หรือเป็นแค่มายาที่มนุษย์นึกคิดปรุงแต่งขึ้นมา ในเมื่อจักรวาลเกิดดับมาแล้วไม่รู้กี่ล้านล้านรอบ สิ่งที่คิดค้นขึ้นมา มีอะไรแปลกใหม่ที่ในจักรวาลไม่เคยมีมาก่อน มีบ้างไหม หรือสักแต่ว่าได้หลงภูมิใจในตัวเอง ได้อวดดีอวดเก่งไปวันๆด้วยอวิชชา ผู้เห็นทุกข์รู้ทุกข์ จึงไม่ได้ให้คุณค่ากับสิ่งเหล่านี้มากนัก แต่มีไว้ใช้สงเคราะห์ส่วนรวม มีไว้ช่วยเหลือสัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย ให้จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด หลวงพ่อปราโมทย์เคยได้กล่าวไว้อย่างน่าจดจำว่า เป้าหมายสูงสุดของการเกิดมาเป็นมนุษย์ คือการปฏิบัติธรรม Everything else is just a waste of time to end the eternity of this eternal suffering.